สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sonya Variety นะคะ วันนี้หลายๆคนก็คงทราบข่าวไปแล้วนะคะว่าผลตรวจของคุณหมอทวีศิลป์วิษณุโยธินนะคะโฆษก ศบคไม่พบเชื้อโควิด-19 นะคะแล้วก็คุณหมอเองก็ประกาศนะคะว่าจะต้องกักตัว 14 วันตามกฎระเบียบ นะคะก็ขอภาวนานะคะให้ ทั้งคุณหมอครอบครัวคุณหมอแล้วก็ ทุกท่านที่อยู่รอบๆตัวคุณหมอรวมทั้งเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยทุกคนให้ปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังอย่าลืมล้างมือบ่อยๆ นะคะก็ถ้าเป็นไปได้ก็พกเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ไปไหนเข้าบ้านมาก็อย่าเพิ่งนอน ก็คือ ไปทำความสะอาดร่างกายก่อน นะคะก็อาจจะบางคนถ้าต้องเดินทางไปไกลนั่งรถสาธารณะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องสระผมทุกวัน ก็มันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อคนที่เรารักด้วยแล้วก็เพื่อสังคมของเราด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อทุกๆคนก็ ยินดีด้วยกับคุณหมอทวีศิลป์วิษณุโยธินนะคะโฆษก ศบคแล้วก็ ยินดีด้วยกับเพื่อนๆทุกคนที่ยังปลอดภัยกันอยู่นะคะก็ขอให้ปลอดภัยอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Sonya Variety ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ